อ้าว สวัสดีครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับกายอธิชานะครับ มื้อนี้มายามช่องเงาะป่า Official ครับ นี่ให้เบิ่งบรรยากาศยามแลงอยู่วัดอุดมศิลป์นะครับเนาะ ริมสาหนองวัดอุดมศิลป์ครับ ครับ เบิ่งนะพี่น้องครับ คือบรรยากาศยามแลงนะครับผม ดวงอาทิตย์กำลังลับฟ้าครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศขอบสระครับ ลมวีวี พัดไอเย็นน้ำขึ้นมา นี่ครับพี่น้อง โอ้ ครับ ขี้ฟ้าพี่น้อง โอ้ งาม นี่ครับ ตะเว็นกำลังสิลับฟ้าครับ ทางนั้นก็เป็นบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะครับ นี่ครับ บรรยากาศนี่ครับ ท้องฟ้ายามมื้อแลง นี่ครับ ลมเย็นๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ โอ้ ขอนไม้ลอยมาแต่ไสนอนครับ นี่ครับ ทางนั้นก็สิเป็นโรงเรียนจุมพลนะครับ บ้านหนองแวงจุมพล โรงเรียนน้อย นี่ครับ นี่ก็เป็นต้นไม้ลมพัดครับ พายุเข้าหว่าง 2 อาทิตย์คืนหลังครับ ต้นไม้หักเลยครับนี่ นี่นะครับ นี่ ทางพุ้นก็จะเป็นสวนบักพริกครับ ทางพุ้น นี่ครับ สวนบักพริกเด้อครับนะครับ แล้วละต้นอิหยังล่ะ ต้นคำสาใหญ่สามต้นนะครับ ทางซ้ายมือเฮานี่ สิมีตาน้ำหม่องคน ผมไปหดบักพริกแล้วครับ ช่วงมาเล่นนำช่องเพิ่นที่แรกอะครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ ท้องฟ้ายามแลง ก่อนตะเว็นสิลับฟ้านะครับ นี่ครับ หนองสากับปลาบ่อนหลายครับ ปลาสวาย ปลาหยัง พี่น้องเอ้ย นี่ผมก็ยืนอยู่ข้างสระเนาะครับ นี่ครับพี่น้องครับ มื่นลงไปนี่ โอ้ ได้เคยยินแต่ว่าถ่ายคลิปต้องลงทุน ถ้าผมตกน้ำ พระอาจารย์ต้องลงงมนะครับ ปัจจุบันนี้พี่น้อง นี่ครับ นะครับ ปลาบ่อนพี่น้องเอ้ย คนนะ ปลา นี่ครับ ท้องฟ้ายามมื้อแลง อยู่งามๆ ตกแลงมาเฮ็ดเวียกแล้วก็มานั่งเสริมเย็นอยู่ข้างนี้แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ตัดหญ้าครับพระอาจารย์ครับ โอ้ ขอบสระก็เริ่มฮกแล้วครับ โอ้ สงสัยจะมีคลิปต่อไป สงสัยจะได้ตัดหญ้าขอบสระครับพี่น้องครับ เริ่มฮกแล้วครับ พี่น้องครับ โอ้ โอ้ งามครับตรงนี้พี่น้อง โอ้ ขออนุญาตเสียงลมนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ลมแฮงครับ ลมเย็นครับ ลม นี่ครับ พี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกลูกทุ่งครับ ลูกทุ่ง 100% ครับ ส่วนทางหลังนี่นะครับ ทางหลังนี่ก็สิเป็นป่าไม้ครับ มันเย็นครับ ทางนั้น หม่องหั้นก็ที่เฮาเห็นหลังคาอยู่ก็สิเป็นศาลาอิหยังล่ะ สวดอภิธรรม เออ บ่แม่น ศาลาพักศพครับ นะครับ ก็เป็นเมรุครับ นี่ครับ ต้นไม้ โอ้ ฮ่มครับพี่น้อง อยู่นี่ฮ่มหมดมื้อครับนี่ ทางนี้เป็นกุฏิหลวงพี่เพิ่นครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ร่มเย็นดีครับ นี่ เอาครับพี่น้องครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ